อาเซ ยายมี มาเด้อมากินข้าวมากินข้าวกับปลา โอ้วันนี้ได้ของเยอะตัวนี้มีมะพร้าวด้วย มีมะพร้าวมีกล้วย มีปลา
มามาแบบ ยายฉันดีไหม
เอายายเขากินหมากอย่างนี้เลยบ่ห่ออย่างนี้เลยบ่
เขายุ่มเอาเลยว่ะ
เขายุมเมาเรื่องสิบ่อ๋อไปตำด้วย ยายให้ผมตำให้ไหม
ไทยไทย
ตำเองก็ได้
ยายมาตำหมากอยู่หลักกิโล มาตำรอเลขนะครับ
จ้า
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้า
อืม
นู่นอยู่ในหลักกิโลนู่นเลยเจ็ดเก้าเนาะ
อืมเจ็ดเก้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับฝากกันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งคนติดตามนะครับกดนะครับอย่าลืมกดเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ผมเดินทางนะครับ ไปที่หลักกิโลดวงวิญญาณเฮียนให้โชคนะครับถือว่าให้โชคกันถูกมาหลายต่อหลายงวดแล้วเนาะต่อไปเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะฮะต่อไปเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับจำไม่ผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าหลักกิโลนี้ให้โชคเรามาเป็นประจำนะครับวันนี้จะได้ทีเด็ดอะไรเดี๋ยว ไปติดตามชมกันนะครับไปไปเลย อาเซ ยายมี มาเด้อมากินข้าวมากินข้าวกับปลา โอ้วันนี้ได้ของเยอะตัวนี้มีมะพร้าวด้วย มีมะพร้าวมีกล้วย มีปลาปลาดุกด้วย
มามา
ปลาดุกปลานิลด้วย
มีปลานิลด้วยน้อยยาย มีทั้งปลาดุกมีทั้งปลานิล
เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิลเลย
โอ้วันนี้อาหารเยอะเลย น้ำเขียวน้ำแดงก็มี อืม
ขอให้เฮงๆรวย
กินข้าวแรงเด้อกินข้าวแรงเด้อตาเซ่เอ้ยยายมี
มีความสุขเยอะๆ
ตาจัน
เมื่อเช้าเมื่อเช้าผมเอาไอ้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 เหล้าโทมาให้แกแล้ว เออไหว้แล้วถวายแล้วครับ
เนี่ยเมาเหรอวะเมาเหรอวะ
เต้มาช่วงเต้ <laughs> เอออ่ะ
มันยังเจ้าไม่ปลาเขายังตีเลย นั่นแหละ มาแล้ว
เยอะจนจนจนนอกกับบ้านนะ
อธิษฐานเอาเลยเด้อ สาธุสาธุสาธุเนาะยายมาจากไกลมาจากขุขันธ์นะยายเนาะ
เนี่ยยังมาจากขุขันจ้า
บอก อ๋อ ยายถูกเยอะที่เนาะยายเนาะ
ยังมันสกล ខ្ញុំទៅយកស្អក
มันเกินเม็ด
មកទៅយកស្អក ទេ
เรายอมนุยอมเราก็เลย
ទេ
ตลบ ก็ตลบ
នឹងស្ងប់នឹង
แกอยู่บ้านแกอยู่ศรีสะเกษ
ฮะ อะไรนะ
บ้านแกอยู่ศรีสะเกษก็ไม่กับลูกสาวก็ไม่รู้จักที่บ้านอะไรไม่รู้จักนะบ้านอยู่
อ๋อ ยายอยู่ศรีสะเกษแต่ยายมาหาลูกสาว
จ้า
อืม ยายถูกเยอะไหมงวดที่แล้ว โอ้ลูกสาวถูกอยู่ ถูกเยอะอยู่เนาะ
ยายไม่ถูกหรอก
บอ
ยายมากับลูกสาว
อืมครับยาย
ใช่ ยาย
เอางวดนี้เอาตรงๆเด้อยายเด้อเอาเจ๋งๆเลย
เนื้อแบบนี้
แปดห้ายัง อะไรครับ แปดห้าครับ
ไหนตัวไหน
แปดห้าครับ
โอ้
อ่า
ห้าแปดก็มีเด้อพี่ครับ
เอาห้าแปดให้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 ผู้ใหญ่หน่อย ผู้ใหญ่เอาห้าแปดบอก
ยายทำอะไรยายกินหมากบ่เนี่ย ตำหมากเป็นตาแซ่บแท้
ทำมา
ยายฝันดีไหม
เอายายเขากินหมากอย่างนี้เลยบ่ห่ออย่างนี้เลยบ่
เขายุ่มเอาเลยว่ะ
เขายุ่มเอาจังสิบ่อ๋อไปตำด้วย ยายผมตำให้ไหม
ตำเองก็ได้
ยายมาตำหมากอยู่หลักกิโล มาตำรอเลขนะครับ
จ้า
ไหนครับ มีไหมงวดนี้
ไม่เห็นก็เลขสาม
ไม่มีเหรอ
เต้นทำไมเหรอ ว่าไม่มี
ทูบไม่มีเลขเหรอ
ยังจ้า
อืมไม่ชัด เนอะ
เลขเขาอันนั้นอีกแล้วนี่เลขไม่มีอีกแล้ว
สี่ เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้านู่นอยู่เก้าสี่เจ็ดเก้านู่นอยู่ในหลักกิโลนู่นเลยเจ็ดเก้าเนาะ
มามา
มีเจ็ดอีกเนาะ
เจ็ดอีก
เจ็ดในภาพอีก
จัน ฝั่งนี้เราลุง
แล้วแล้ว
เอาสีแดงออกมานอกหมด
จ้า
ทำไมเป็นแบบนั้น
มันบ่มี
ศูนย์ศูนย์บอก ศูนย์ศูนย์เนาะ อะไรเลขอะไรมันเลขเก้าบ่ ทำไมไม่เห็นเลย
ไม่มีบ่
มีพระ
ฮะ
มีพระ
เห็นแต่พระ
เห็นแต่พระ
โลกก็เคยจบ
พระแปลว่าอะไรพระเนี่ย
พระกระแปดวะเนาะ
พระกระแปด
พระก็แปดเนาะ
พระกระแปด อ๋อ
คือเลขสาม จ้าเลขสามอะไร
สาม
จ้านี่เลขสาม
พระกระแปดแปดสามตี
เออแต่ข้างล่างนี่เป็นพระ
คุณยายก่อนเนอะคุณยายซื้อเลขอะไรครับ เดี๋ยวผมไปดูคุณยายก่อนว่าคุณยายซื้อเลขอะไรนะครับ ยายสิซื้อเลขยังยาย ยายซื้ออะไร บอกหน่อย เสียงหัวเราะ
ยายไม่รู้ซื้ออะไรเลย
เสียงหัวเราะยายคือเป็นตาแสบแท้
ยายแกจะเอาห้าศูนย์
ยายไม่เอา
ซื้ออะไรยายห้าศูนย์
ยายไม่เอาซื้อ
ยายชอบอะไร
ไม่รู้จักชอบอยู่
ยังยังไม่ชอบ ซื้อตัวไหนให้เบิ่งเนี่ย
เท่าไหร่ห้าเจ็ดศูนย์
อ๋อหนูซื้อทะเบียนรถหนู
ยายไม่ซื้อหรอก
อ๋อทะเบียนรถเหรอ
จ้า
ไหน
เก้าเจ็ดศูนย์
โอ้เก้าเจ็ดศูนย์
แล้วก็นี่จับตะกี้ไม่มีเจ็ดเก้าเลยเอาเก้าเจ็ด
เลยเอาเก้าเจ็ดเลย
จ้า
อ๋อนี่ เลขสวยนะเลขนี้เนาะ
จ้ะ
สวยอยู่
นี่ไง
แปดศูนย์ห้าไหมทะเบียนรถไหม
จุดได้เลขอะไรเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่เห็นนะพี่
ไม่เห็นเลย
สองใบครับ
สามโอ้โหเลขสวยด้วยนี่เลข ตองด้วยเนาะ งวดที่แล้วได้หลายวะงวดที่แล้ว
เอาลอตเตอรี่สามใบนะคะ
โอ้งวดที่แล้วได้สามใบ งวดนี้จะเอากี่ใบเนาะเอาสี่ใบบ่งวดนี้
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เอาศูนย์ห้าไหม ใบเดียว
เอา
ใบเดียวเอง
สาธุสาธุยายขอให้รวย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 เด้อ รวยทุกคนรวยทุกคน
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภเด้อยายเด้อ
เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าว
ตอนนี้เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวที่ศาลตะเซนะครับผม ครับตอนนี้ก็ ตรงนี้ก็จะโล่งนะครับ ก็จะไม่มีที่นั่ง กันแล้วนะครับ